คุณพินิพานะครับคุณพินิพาเคยเคยมานั่งคุยกันตรงนี้ละนะฮะแต่ก่อนเป็นผื่นแพ้ค่ะใช่ค่ะแพ้พอะไรยังไงคะค่ะเป็นผื่นแพ้เหมือนเป็นโรคประจําตัวเลยอะค่ะเป็นลมพิษเรียกสั้นๆลมพิษค่ะจะเป็นลมพิษต่อ<ช>เมื่อเจออะไรคะอ๋อเป็นทุกวันเลยค่ะฮะ เป็นทุกวันเลยช่วงเย็นๆนี่จะขึ้นเป็นปกติเลยค่ะขึ้นตามตามจุดไหนครับข้อพับค่ะข้อพับขาตรงซอกคอหรือว่าจุดข้างเขาเรียกว,ว่าใตาลา้ลม้าคือในช่วงเย็นจะขึ้นมาเลยใช่ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในอากาศร้อนอากาศหนาวโดนฝนุ่นละอองโดนสารพิษโดนอะไรไม่เกี่ยวใช่อ่ะค่ะขึ้นมาเป็นปกติเลยคุณหมอบอกวิธีการรักษาอย่างไงบ้างตอน,น,นเคยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นสารที่เราแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเกสรดอกไม้หรือว่าฝุ่นหรืออะไรแต่ไม่สามารถจับสาเหตุได้ต้อง<ม>ค่อยๆใช่ต้องค่อยๆพิสูจน์โดยถ้าเสียค่ารักษาจริงๆในการวิจัยเกี่ยวกับว่าตัวเองเป็นผื่นแพ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างรวมไปเสร็จแล้วหลายหมืน่นค่ะหลายหมืน่นอาจารย<ช>์ครับ<ะ>จากอาการที่คุณอีฟเป็นเนี่ยเราจะเรียกว่าลมพิษหรือเปล่าฮะคือลมพิษนี่มันจะขึ้นเป็นปื้นแดงบวม แล้วก็คันขาคันนะคะเป็นจากจุดเล็กๆแล้วมารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆคอันนี้ถือว่าใช่ใช่ค่ะนะครับกับผื่นแพ้พวกคือถ้าเอสอสถ้าเป็นแรชนี่มันจะเป็นผื่นแดงที่ไม่บวมไม่บวมนะฮะแต่ถ้าเป็นผื่นลมพิษนี่เขาเรียกเออร์ติคาริเียซึ่งมันจะบวมขึ้นมามันจะหนาขึ้นมาอ๋อแต่ของของคุณอิฟนี่คือเป็นลมพิษแล้วล่ะเป็นแบบลมพิษเลยแล้วเวลาเป็นทีทํายังไงฮะ ต้องกินยาระงับแบบชั่วคาวค่ะเป็นยาแบบเม็ดเล็กๆค่ะคือทุกเย็นเขาเป็นก็กินเป็นก็กินหรือกินก่อนแล้วค่อยเป็นบางทีตั้งตัวไว้เลยกินก่อนไว้เลยก็ยังขึ้นค่ะแต่ขึ้นน้อยโอ้ <laughs> ทรมานมากค่ะเ,เป็นเม็ดเล็กๆสีเหลืองด้วยสีขาวด้วยแทบจะว่าจะลองทุกชนิดที่มีเลยก็ได้ส,สีแดงครับอ๋อสีแดงพอดีเภสัชกรที่ร้านไม่ให้ทานอะไรอย่างี้ค่ะให้ท่านเม็ดเล็กๆ มันมีทุกสีทานทุกสีไหมไม่ค่ะมันจะมีสีเหลืองกับสีขาวค่ะมีเม็ดกลมกับเม็ดเลียวค่ะออ,อ,อแล้วก็ทานอย่างนี้มานานไหมฮะตั้งแต่อยู่มัธยมต้นนะคะจนมหลาลัยค่ะโอ้ก็แปดเก้าปีสิบสิบกว่าปีค่ะแล้วก็ไล่มาจนเรียนจบนะะอ่ะค่ะจนมาเจอที่นี่นะคะ่ะคงจะเป็นความโชคดีของตัวเองคือก็ไม่หายไม่หายค่ะไปหาหมอ ที่ไหนเปลี่ยนหมอที่ไหนหมอที่ไหนบอกเกงแกก็จะให้ยามาระงับชั่วคาวอะค่ะก็เท่านั้นเองก็คือไม่มีคุณหมอท่านใดบอกวิธีที่รักษาหายใช่มีแต่ว่าให้เรามาแบบเหมือนกับวิจัยแบบว่าลองเกี่ยวกับเกสรดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือไปทดสอบความเป็นพิษใช่ค่ะหรือว่าสิ่งที่มันจะมามากระตุ้นเราใช่ไหมฮะใช่ค่ะอ๋อแล้วอะไรอย่างงี้คือลองเปลี่ยนที่ลองไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วขึ้นไหมฮะ ขึ้นค่ะขึ้นเหมือนกันนะฮะใช่มีหนักที่สุดเลยคือได้ทำงานแล้วและมีโอกาสได้บินไปญี่ปุ่นกับีทอฟิอืม,อมค่ะก็บินไปพอกลับมานี่ไม่ใช่แค่ลมคิดหนึ่งเดียวมาหัดเลยค่ะหัดมาเลยเป็นหัดด้วยใช่ค่ะเป็นหัดเลยผมลืมไปแล้วว่าหัดเป็นยังไงนาจาย์เป็นตุ่มจะมีไข้สูงนะคะ แล้วก็เป็นตุ่มไม่ใช่สนในสายๆค่ะตุ่มเล็กๆเหมือนแบบถ้าเรามองได้อาจจะว่าเป็นไข้เลือดออกคล้ายๆกันแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบขึ้นเต็มตัวเป็นผื่นเล็เลเล่ขึ้นเต็มตัวแล้วจะมีไข้สูงค่ะถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยค่ะพอลงจากแอร์พอร์ตปุ๊บต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยมีใชเหตุจากอะไรครับอาจารย์ฮะคือมันไม่เกี่ยวกันเนาะระหว่างการแพ้ลมพิษกับ เป็นหัดเนี่ยหัดที่มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เป็นลมพิษแล้วก็ร่างกาย air, อ่อนแอเพราะว่าไวรัสที่มันจะติดง่ายมากในคนที่ร่างกายอ่อ,อนแอนะคะสุดท้ายออมีอันนึงที่น้องบอกว่าที่หมอให้ไปตรวจว่าแ,วแพ้อะไรมไม่ใช่ทดสอบความเป็นพิษก็คือว่าเขาจะมีวิธีค่ะ เขาจะถามคนไข้ก่อนว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเจออะไรบ้างเช่นไรฝุ่นเกสรดอกไม้ฝุ่นแถวบ้านหรือพวกเห็บมัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาพวกเนี้ยมาทดสอบกับเราที่ที่ประมาณท้องแขนว่าเราแพ้อะไรซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าเขาจะต้องไปสกัดนั้นมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังนิดนึงแล้วดูว่ามันบวมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทาไมแพงอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ ออแพงสิฮะเพราะว่าเขาจะต้องทําให้ปลอดเชื้อดีไม่ดีเดี๋ยวมันติดเชื้อไงฮะอาจจะแพ้เพิ่มอะไรเงี้ยใช่แล้วเคยได้ทดลองสารอาหารเสริมห่ออะไรต่างๆนานาเคยไหมฮะไม่เคยค่ะมีคนมาแนะนําแต่เป็นคนพูดง่ายว่าดื้อด้วยก็ไม่ไม่เชื่อฝังคงฝังเข็มหาหมอไม่ค่ะไม่เอาเลยค่ะกินยายาหม้อยาต้มอะไรเงี้ยลองไหมฮะ ไม่เอาเลยเหมือนกันไม่เอาเลยค่ะเอาแล้วทำไมถึงมาเชื่อบ e ิมได้ยังไงก็ต้องไล่ตอนที่เป็นหัดใช่ไหมคะค,คือนอนรักษาตัว,ตวลงพยาบาลอยู่สองคืนแล้วก็ออกมา,มาพอออกมาคุณแม่ก็บอกเออเนี่ยลูกแม่แม่เป็นในส่วนของตัวบริษัทหนึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วยาค่อนข้างโอเคเนี่ยแม่ให้แม่อยากให้กินเนี่ยหนูกินนะนก็ไม่กินแม่ วางไว้ให้ก็ไม่กินแล้วก็แอบ,บเอาลบด้วยอาฮะใช่ไม่ไม่ยอมบิมค่ะคุณแม่บอกให้บิมก็ไม่ยอมบิมดือ้อแล้วก็พอดีขึ้นหน่อยพอกินยาหมอเหมือนระงับเชั่วคาวอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปทํางานครับกลับไปทํางานได้วันแรกครึ่งวันเกือบช็อกเลยอะค่ะแบบไข้ขึ้นสูงมาก mm hmm. ก็ยังเป็นหัดอยู่คราวนี้นอนเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องให้น้ําเกืออีกประมาณสองคืนกว่า ก็กลับมาบ้านแม่บังคับเลยแม่บอกถ้าไม่เชื่อแม่ก็ไม่ถ้าไม่รักแม่ก็ไม่ต้องเชื่อแม่ก็ไม่ต้องบิมโอ้โหแม่บอกอยนี้ใช่ตัดแม่ตัดลูกเลยนะถ้าไม่บิมอย่างนั้นเลยเหรอแม่บอกให้กินต่อหน้าเลยอ่ะก็ทานค่ะก็แม่ให้ทานก่อนนอนสองเม็ดต้องมาเฝ้าทุกคืนเลยสช่ไมไม่ค่ะคืนแรกก็ ไม่มีแรงเลยนะคะไม่มีแรงเลย <c oughs> ตอนออกจากโรงพยาบาล <c oughs> ไม่ค่ะก็คุณแม่บอกว่าดีรักคุณแม่ก็เชื่อก็ทานอ่าฮะล้องทานใช่แต่แปลกมากตั้งแต่อาทิตย์เป็นหัดมาไล่เกือบอาทิตย์นึงเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลไม่มีแรงทานอะไรก็อาเจียนอื <c oughs> คือไม่มีแรงเลยแบบแย่มากเดินยังแบบเดินไม่ได้เลยปวดเหมือนปวดไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ <c oughs> คนเป็นหนักมากพอตอขคืนตื่นขึ้นมา อยากกินนะหิวพอทานเข้าไปสองเม็ดแรกใช่ก็ตื่นขึ้นมานใช่กลึงด<า>ึกประมาณตีสามตีสี่อะไรเงี้ย<อ>หิวอก็ลุกขึ้นมาหาอะไรกินอะไรเงี้ยขันในตู้เย็นก็ทานนมทานอะไรแล้วกลับไปนอนต่อพอเช้าพอเช้าขึ้นมาประมาณแปดเก้าโมงแม่ก็ถามเป็นยังไงบ้างล้ก ไม่ค่อยปวดรู้สึกแบบไม่ค่อยปวดตัวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยลุกขึ้นมาแม่ก็ซื้อข้าวต้มต้มข้าวต้มให้กินก็ทานได้อืก็พอตอนเที่ยงรู้สึกดีขึ้นแม่บอกว่าคนที่ไม่สบายเนี่ยอย่านอนสมนะลูกถ้าลุกขึ้นได้ลุกขึ้นเลยก็เลยลุกขึ้นสักผ้าเลยก็คือมีแรงใช่ที่จะลุกขึ้นมาทาอะไรได้ใช่ค่ะก็แปลกใจเหมือนกันแต่คิดในใจสงสัยคงดีขึ้นแล้วมั้งอะไรเงี้ยก็เลยทํากิจวัตรประจําวันก็ ทานยาแล้วก็พักผ่อนพอตอนเย็นคุณแม่ก็ให้ทานอีกสองเม็ด huh. ค่ะก็ทานไปอีกวันหนึ่งก็เออแม่น่าจะไปทํางานไหวแล้วก็เลยไปทํางาน uh huh. แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าทานต่อเนื่องนะลูก uh huh. ยาหมอก็กินบ้างแค่บางส่วนถ้ามีไข้ค่อยกิน uh huh. แต่อะไรที่ uh huh. ไม่จําเป็นก็ไม่ต้องกิน uh huh. เนี่ยแม่ให้บิมบิมตัวนี้ไปเ uh huh. ช้าสองก่อนนอนสอง ก็ทานมาเรื่อยๆค่ะแต่พอหัดดีขึ้นดีขึ้นจับตัวลายเหมือนตุ๊กแกก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่ปกติเอ๊ะก็รู้สึกแปลกใจพอทุกเย็นเนี่ยเพื่อนจะมาหาก็คือลมพิษเพื่อนจะมาเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่เห็นแวะมาเลยเออ<จ>เริ่มเริ่มแปลกใจใไม่มีใคร<ะ>มาทักใช่ว่าเอ๊ะทำไมปกติเพื่อนรักเราจะมาทุกเย็นเลยไม่เห็นมาเลยลมพิษหายไปอะค่ะหลังจากทานไปได้ไม่กี่วันใช่ไหมฮะ เป็นอาทิตย์ค่ะเพราะหัดนี้จะเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆแล้วมันจะค่อยๆจางงอ,อาาจางหายห,หายไปละค่ะก็เลยมาแปลกใจว่าลมพิษพมาก็หายไปอ,อก็เลยถามแม่แม่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวแม่ไปถามดร์ให้นะลูกแล้วก็กลับมาบอกตอนเย็นอ๋อเพราะว่าบีมของเราสร้างภูมิคุ้มกันก็เลยอาจจะปรับภูมิคุ้มกันของหนูทําให้หนูแข็งแรงขึ้น ก็ดูอาการต่อไปถ้ามีอะไรก็มาบอกแม่นะอะไรอใชถ่ถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์อธิบายว่าภูมิคุ้มกันของน้องมีการปรับเนี่ยปรับไปบไปยังไงจริงๆน้องเขาก็ดูแลตัวเขาเองนะครับเพียงแต่ว่าบิมของเราเข้าไปช่วยเขาก็ดูแลตัวเขาเองอนะเพราะว่าบรรทับิมเข้าไปรักษาเดี๋ยวก็คุณต้นก็คงไปตอบคาถามกับออยเองโดนจับกันทั้งคู่ล,ละฮะมันสิ่งแรกที่ที่เรามีข้อมูลในเชิงวิทยศาศาสตร์ก็คือคว่า 4แคปซูลต่อวันที่น้องเขาทานเนี่ยก็จะมีการสร้าง Th1 เ,เ, TH เพิ่มขึ้นประมาณสองเท่านะครับแล้วก็ Th17 เพิ่มขึ้นประมาณห้าเท่านะฮะในเวลาสิบห้าวันแต่นี่กินวันสองวันมันก็คงจะสร้างบ้างแต่ไม่มาก,กมากายขนาดนั้นการที่ไม่เลือดขาวสองชนิดนี้สร้างขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มความสามารถในการจัดการกับไวรัสชัดเจนไวรัสเชื้อราแบคทีเรียแม้กระทั่งมเร็ง,รงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น อาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะเนื่องจากเม็เลือดขาวของเราได้ถูกกระตุ้นให้มีการสร้างมือกมากขึ้นนั่นเองการตอบรับในร่างกายของเรากับแคปซูลสีเขียวสีีเขยวค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะนั้นพอเราใช้ปริยะหนึ่งภูมิคุ้มกันของเรามันสมดุลแล้วนะครับอาการอาการแพ้ทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากทีเซึ่งมัเยอะไป มันโดนทีเสหนึ่งจัดการแล้วอ่ะมันควบคุมไว้นะก็แล้วยังมีทีล็กมาควบคุมทีเอสส,สองอยู่เพราะฉะนั้นก็คงจะไม,ไม่มาแล้วล่ะนะครับเดยว่าสี่เม็ดต่อวันมันก็อาจจะเยอะไปอาจจะเพืองตังค์มากแต่ว่าอยากจะสวยเร็วๆก็กินต่อไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าลดลงมาได้เลือ1หนึ่งเม็ดจะไม่มีอันตรายนะวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเช้าเย็นอ่าก็ตอนนี้ตอนนี้ถ้านับปัจจุบันก็ยังบิมอยู่แต่ว่าบิมเหลือสองเม็ดตอนเช้าค่ะ อ๋อทานเช้าสองเม็ดอย่างเดียวก็ได้ดครับไม่มีปัญหาครับอ,อ,อแต่ว่าถ้าเหตุกลับมาอีกรอบนึงเลยก็คือมีน้องค่ะเมื่อมีน้องตอนนี้ก็ครบห้าเดือนอก็คือหายไปหมดเลยไม่ไม่เพื่อนไม่มาหาแล้วคืออาจจะตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลยมลมพิษ แต่ว่าพอมีน้องเราก็เลยหยุดบินมไปพอทองทราบว่าวท้องน้องได้สองเดือนก็เลยบอกคุณแม่คุณแม่บอกอ๋อไม่เป็นไรลูกงั้นก็หยุดบินมไปก่อนก็ดูแลตัวเองก็ทานนมทาราตามปกติจนกระทั่งคลอดน้องได้สองอาทิตย์อืเพื่อนกลับมาหาชุดใหญ่เลยะ ชายมาตกใจมากเพราะว่าพอคลอดน้องมาได้ก็ยังดูแลตัวเองอะคะ่ะหนูก็ยังดูแลตัวเองก็คือแต่อาจจะพักผ่อนน้อยอเพราะว่าเพิ่งคลอดน้องแล้วก็อาจจะเจ็บแผลที่ผ่าตาดะะัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาเป็นลมผิดอีกคราวนี้เป็นหนักมากกว่าเดิมอาจจะประมาณห้าเท่าตัวคือมาเหมือนเมื่อก่อนอาจจะเป็นตุ่มแดงบ้างอเออบวมบ้างหรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบ ตุ่มแดงแล้วก็บวมแล้วก็เป็นตั้งแต่หน้าจนถึงแค่จะทุบพื้นที่เลยใช่ในร่างกายเต็มเลยนะฮะใช่ตกใจมากโทรหาแม่ร้องไห้แม่กลับมาเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็ตกใจอ๋อทำไมกลับมาเป็นได้ยังไงล่ะลูกหนูเซิร์ชในเน็ตเลยเซิร์ชในเน็ตปุ๊บก็อ๋อ คุณแม่ที่พึ่งคลอดน้องอะ่ะคนที่ไม่เคยเป็นลมพิดก็เป็นกับคนที่เป็นอยู่แล้วก็กลับมาเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิในร่างกายเราจะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อยอาจจะเป็นเพราะเจ็บหรือว่าต้องดูแลก็ทําให้ร่างกายเราอ่อนแอโอ้โหก็เลยกลับมาชุดตรง,งเลยไหมฮะอาจารย์ครับในทางภูมิคุ้มกันวิทยานี่ถือว่า คือคงไม่แบ่งไปะนะคะแต่ลูกก็จะได้ของเราติดตัวไปด้วยออนะคะออแต่โดยปกติเนี่ยลมพิษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าร่างกายอ,อ่อนแอนะ,ะตอนนั้นก็มีดาราคนหนึ่งโตโน,โนะะ่ไงฮะที่พักผ่อนน้อยอ,อ,อย่างคลอดลูกนี่ร่างกายจะอ่อนแอลงนะคะเพราะว่าเราจะเสียเลือด เสียกําลังเบ่งอะไรพวกนี้ไปอะไรเงี้ยนะร่างกายก็จะอ่อนแอลงไปพักหนึ่งอันนี้โอกาสที่จะกลับมาสําหรับคนที่เคยเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเป็นเยอะขึ้นถ้าท่านเรียนถามอาจารย์ครับว่าในแง่ของคนตั้งคันเนี่ยทานบิมได้ไหมครัข้างกล่องข้างขวดเราจะเขียนไว้เลยนะครับผู้ตั้งคันผู้มีคันไม่ควรไม่ควรจะใช้นะครับ แล้วผมอยากจะเน้นว่าสารับประเด็นของคนตั้งคันขอให้อย่าใช้จริงๆนะเพราะว่าเราเราไม่อยากเสี่ยงว่าถ้าทารกเกิดเป็นอะไรไปเราไม่อยากรับผิดชอบตรงนั้นนะครับแม้ว่าจะมีข้อมูลไม่มีข้อมูลยืนยันว่า ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันเป็นอันตรายแต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่า,นนาในระยะยาวมันจะปลอดภัยเพรันทางที่ดีก็คือไว้ในระหว่างตั้งคันอย่าเพิ่งไปใช้แต่หลังคลอดบุตรแล้วไม่มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าหลังคลอดบุตรดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนตั้งคันเนี่ยยาอะไรอาหารเสริมอะไรเขาก็งดหมดถูกไหมฮะในทางการแพทย์ก็งดหมดนะฮะใช่งดทุกอย่างแต่ทุกวันนี้ก็บีมทุกวันก็ไม่มาละ อ๋อก็หลังจากที่เป็นหนักคือหามส่งโรงพยาบาลอ,อ,อีกเหมือนเดิมต้องฉีดยาดเพราะ ทรมานมากเลยค่ะสุดๆคันม,มากแบบคันจนหายใจไม่ออกคันจนอยู่ไม่ได้เลยต้องไปฉีดยาละง,งับชั่วคาวก็พอกลับมาปุ๊บโทรปรึกษาคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ต้องให้นมบุตรเดี๋ยวแม่ขอสอบถามก่อนนะว่าให้บิมได้ไหม,มก็เลยพอมาสอบถามปุ๊บก,ก็บอกว่าได้ไม่ไม่ไ,มไ,มได้เป็นอันตรายเพราะว่าเราสกัดมาจากธรรมาชาติหนูก็เลยบิมพอบิมผ่านไปก็ลองสังเกตตัวเองจะเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้ว ก็สังเกตตัวเองตอนเย็นออก็มามาแต่ว่าน้อยลงมไม่ได้หนักเหมือนครั้งแรกแล้วก็ทานไปอีกประมาณห้าวันก็มาอยู่แต่ว่าเหลือแค่เสร็จเสร็จหนึ่งส่วนห้าก็ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆออแล้วพออาทิตย์หนึ่งพอบิมต่อเนื่องเช้าสองกลางคืนสองก็คือก็ไม่มาแล้วเพื่อนก็หายไปลมพิษก็หายไป ก็ถือว่ากลับสู่สภาวะที่สมดุลละใช่ค่ะนะครับเอาวละขอบพระคุณมากเลยครับอ้า